ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เย็นๆ นะครับ กับเมอร์วินคาเฟ่นะครับ กับกาแฟสดหอมกรุ่นนะครับ วันนี้ก็แวะมารับประทานก็ได้นะครับ ร้านสวยดีนะครับ อากาศเย็นๆ นะครับ วันนี้ก็ลูกค้าประปรายนะครับ เยอะโมครับ อยากลองชิมที่ใหม่ๆ นะครับ บรรยากาศแบบบ้านนอกเซาะกราว แต่ราคาก็ติดดินเหมือนกันนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็สถานที่สวยงามนะครับ รองรับหลายท่านหลายคนนะครับ วันนี้ก็มีทั้งงานประชุมอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แวะมาชิมกาแฟ อร่อยอร่อยนะครับ โดยเฉพาะคาปูชิโน่นะครับ โอ้โห ติดปากติดคำนะครับ ติดใจกันทุกคนนะครับ ร้านสวยนะครับ ร้านสวยนะครับ นะ แวะมาได้นะครับผม วันนี้ก็ 4N ไฟนะครับ สตูดิโอ วันนี้ก็มาทำแบบการถ่ายทำนะครับผม ร้านสวยนะครับ บ้านนอกครับผมนะครับ ไปดูบรรยากาศบ้านนอกนะครับ ดูบ้านนอกนะครับ สวยดีนะครับผม วันนี้ก็แวะได้นะครับ บรรยากาศข้างในเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ข้างในเจี๊ยบ มีที่จอดรถกว้างขวางอยู่นะครับ แวะได้นะครับ เมอร์วินคาเฟ่นะครับ เมอร์วินคาเฟ่นะครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับ กาแฟอร่อยนะครับ กาแฟหอมกรุ่นนะครับ กาแฟสดนะครับ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับ ทุกอย่างนะครับ อาหารเครื่องดื่มแล้วก็ วันนี้ก็มีงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำดูนะครับ มีชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 ให้ดูนะครับ โอ้ ขึ้นไปเล่นแบบสบายนะครับ เป็นร้านกันเองนะครับ บ้านนอกบ้านนอกเรานะครับ บ้านตาโสร์นะ ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ โอ้ บ้านนอกของเรายังมีร้านดีขนาดนี้นะครับ ถ้าท่านอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศที่มานั่งชิมกาแฟแบบชิลๆ หรือราคาที่เป็นกันเองนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ให้ดูนะครับ บรรยากาศข้างนอกรอบๆ ดูนะครับผม ชิมกาแฟแล้วก็นั่งคุยกันด้วยครับ นั่งแบบนานๆ ก็ได้นะครับ ทางร้านเราบริการเป็นกันเองนะครับ แบบเซาะกราวเซาะกราวเลยนะครับ ดูสถานที่แล้วก็ดูถนนหนทางแล้วก็ดูรอบๆ นะครับ บรรยากาศบ้านนอก ท่านชอบบรรยากาศแบบนี้ก็แวะได้นะครับ บรรยากาศที่ โอ้โห น่านั่งนะครับ ข้างในแอร์เย็นๆ นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ เมอร์วินคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกาแฟที่ติดดินนะครับ สวยนะครับ แต่ราคาติดดินนะครับ อยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกก็แวะได้นะครับผม เหมือนกับแบบบ้านนอกเซาะกราวจังหวัดสุรินทร์เรานะครับ หาที่ไปไม่ได้นะครับ ร้อนๆแบบนี้ก็ห้องแอร์เย็นๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆแบบ เสราะกราเสราะกราวนะครับแหมท่านดูแล้ว มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ กาแฟอร่อยหอมกรุ่น น้ำดื่มแล้วก็น้ำเย็น น้ำชงน้ำชากาแฟมีทุกอย่างนะครับ สดๆนะครับ หอมกรุ่นนะครับ พูดแล้วน้ำลายไหลนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ เป็นร้านที่ อยู่บ้านนอกจริง ๆนะครับ แต่ร้านเหมือนกับอยู่ในเมืองนะครับ เราจัดให้แบบ ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาชิมนะครับ มาชิมว่า อร่อยหรือไม่อร่อย อร่อยนะครับ บรรยากาศได้นะครับ บ้านตาโสนะ ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ วันนี้มาเจอกับงานขึ้นบ้านใหม่พอดีนะครับ แบบเสราะกราวเรานะครับ ดูร้านนะครับ นี่เห็นไหม อาจารย์กำลังพูดขึ้นบ้านใหม่พอดีนะครับผม ถ้าท่านอยากเปลี่ยนบรรยากาศ แวะได้ครับ เมอร์วินคาเฟ่ บ้านตาโส ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ แวะได้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ น่านั่งนะครับ ข้างในเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนกันนะครับผม สวัสดีครับ